เป็นโครงการที่เป็นโครงการต่อเนื่องมาจากโครงการแรกโครงการแรกอะค่ะเรามีการพัฒนาหลักสูตรรู้เท่าทันสื่อสำหรับนักเรียนชั้นประถมศึกษาพอเราพัฒนาหลักสูตรตรงนี้มาแล้วอะค่ะเราก็เลยอยากจะเอาหลักสูตรตรงนี้ไปเผยแพร่ให้คุณครูก็เลยจัดทำเป็นโครงการอบรมพัฒนาศักยภาพครูประถมศึกษาเกี่ยวกับการรู้เท่าทันสื่อค่ะ
วันนี้ได้พาคณะคุณครูของโรงเรียนวัดสุทธาวาสเนี่ยเข้าร่วมการอบรมในครั้งนี้ด้วยนะคะ ผลการเข้าอบรมในครั้งนี้แล้วเนี่ยคุณครูสามารถไปต่อยอดในการเขียนแผนการสอนนะคะ แล้วก็ไปวางแผนที่จะสอนและสอดแทรกให้เด็กๆได้เข้าใจถึงการรู้เท่าทันสื่อเนี่ยว่าสื่อปลอดภัยสื่อที่ไม่ปลอดภัยเงี้ยคุณครูสามารถเอาไปใช้ได้เด็กได้ประโยชน์ด้วยโรงเรียนก็ได้ประโยชน์ด้วย รู้สึกว่ากิจกรรมนี้เป็นกิจกรรมที่ดีนะถ้ามีต่อเนื่องได้นะคะ ถือว่าดีมากๆเลยนะคะ
โดยส่วนตัวแล้วเนี่ยเป็นคนที่สนใจในประเด็นการรู้เท่าทันสื่ออยู่แล้ว แต่เมื่อมีโอกาสได้มาร่วมกิจกรรมโครงการตลอด สอง วันนี้นะครับ ได้พบกับผู้เชี่ยวชาญหลายท่านที่มีความรู้เฉพาะทาง แล้วก็ได้อัปเดตความรู้ที่เกี่ยวข้องกับสื่อที่ตอนนี้มันไปเร็วมาก แล้วในฐานะของครูเนี่ยต้องมีความรู้เกี่ยวกับการรู้เท่าทันสื่อ ตลอดจนองค์ความรู้ใหม่ๆที่มันเกิดขึ้นเนี่ยไปประยุกต์ใช้จัดการเรียนการสอน ก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่านะครับในอนาคตเนี่ยจะมีโอกาสได้ร่วมงานกับทางมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์อีกนะครับ เกินคำว่าคุ้มมากครับ
สุดท้ายนะคะทางทีมงานค่ะก็มุ่งหวังเป็นอย่างยิ่งว่าการอบรมในครั้งนี้ค่ะจะช่วยให้คุณครูนะคะไม่มากก็น้อยได้นำไปใช้แล้วก็เอาไปช่วยสร้างภูมิคุ้มกันให้เด็กการสร้างภูมิคุ้มกันเนี้ยค่ะจะทำให้เขาสามารถอยู่รอดปลอดภัยสื่อเนี่ยเข้ามามีบทบาทมากๆนะคะในชีวิตของเขาดังนั้นเนี่ยค่ะเมื่อถ้าเด็กเนี่ยมีวิจารณญาณมีการคิดวิเคราะห์หรือว่ามีภูมิคุ้มกันในเรื่องการรู้เท่าทันสื่อแล้วก็มีความฉลาดทางดิจิทัลแล้วอะค่ะเราก็จะหมดห่วงนะคะว่าเมื่อเขาโตขึ้นเป็นผู้ใหญ่แล้วเขาก็จะเป็นกำลังสำคัญในการพัฒนาประเทศให้เราต่อไปค่ะ